เมื่อกี้ทำตัวหงอยเหงาเหรอลูกแล้วทำไมตอนนี้พอแม่จับของเล่นแล้วเป็นแบบนี้ล่ะหืม หืม มาทองสร้อยลงมาเล่นมาลูกมา ไหนใครจะกระโดดถึง ไหนใครกระโดดถึงลูก ใครจะกระโดดมาเอา ฮะใครจะโดดมาเอา อยากเล่นค่ะ ทองสร้อย ทองสร้อยก็อยากเล่นเล่นลูก เล่นด้วยกันนะสามคนเล่นด้วยกันนะลูกนะ ไหน โอ้พร้อมเพรียงกันดีมากลูกน่ารักมาก น่ารักมากลูกน่ารักมาก สามเกลอสามเกลอ ใช่ไหมลูกพวกหมูสามเกลอ <laughs> ทองเอกไปจ้องข้างไกลเลยลูกหืม หืมหนูไปจ้องไกลเลยลูก หนูกระโดดไม่เก่งมันถุงทองเหรอลูกถุงทองกระโดดเก่งนะ ดูท่าอยากจะเล่นนะคะ แต่มองก่อนขอมองก่อน ขอมองเกี่ยงกันก่อน ว่าใครจะเล่นดีนะใช่ไหมลูก ไหนใครจะเอา ทองสร้อยหรือทองกวาว ลูก ทองสร้อยหรือทองกวาว ทองเอกไม่ต้องออกอะลูกแม่ปิดประตูแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยออกนะ แต่ตอนเช้าค่อยออกไปเล่นสวนหย่อมนะลูกนะ แม่ปิดประตูแล้ว ทองเอกเขาเห็นแม่เปิดหรือปิดประตูไม่ได้เขาจะต้องไปเป้าตรงนั้น ลูกอ่ะเล่นด้วยกัน ขอบคุณ FC นะคะที่เมตตาเด็กๆบ้านแม่ ครอบครัวตระกูลทองของเรา กดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะ หรือติดตามพวกหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้หนูหายดีแล้วหนูจะมาเล่นให้ FC ดูเยอะๆนะคะใช่ไหมลูก อันนี้ทองกวาว อันนี้พระเอกทองเอก อันนี้หนูทองสร้อยแม่ลูก นี่หนูทองสร้อยค่ะ ทองสร้อยไม่สนแล้วนะคะ นี่พระเอกของเรา ทองเอก นี่หนูทองกวาวใช่ไหมลูก หนูทองกวาวค่ะ หนูทองสร้อยค่ะไม่ลูก ขอบคุณนะคะ